เอาละครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม WWE 2K22 นะครับผมหรือว่าภาค 2022 นั่นเองนะฮะ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กันกับศึก Summer Slam ออกมาก่อนแล้วครับผมบุยก้าบุยก้า 619 ครับผม
The ultimate
จากซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียครับผม Rey Mysterio ครับ นายแบบขึ้นปกของภาคนี้นั่นเองครับผม
Scheduled for
ภาค 2022 ครับ
making his way to the ring.
ซึ่งค่า
California.
Overrate เนี่ย ของตัวละครนี้นะครับอยู่ที่ 90 เลยนะครับผม เป็นถึงแบบนายแบบจะให้ตัวแบบ 70-80 ก็ใช่ยังไงอยู่นะครับ
Help but be excited.
แล้ววันนี้ครับ เราจะมาพากกันครับผมไม่ได้พากนานเลยครับกับซีรีส์เกม 2K20 นะครับ นะภาคเก่า 2020 ส่วนภาคใหม่ที่ซื้อมาก็ 2022 นะครับคือลดราคาพอดีครับผมเลยจัดมาครับภาค Deluxe Edition ครับผม ซื้อมา 1,500 ครับผมเสียไป 1,600
Of intimidation.
และคู่ต่อสู้ของ Rey Mysterio ในวันนี้ครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับผม
From Lagos, Nigeria,
จากไนจีเรียครับ
400 pounds.
สูงใหญ่กำยำครับผม Omos
Personal colossus, but now he
ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ได้รับการผลักดันนะครับผมแต่อาจจะไม่ค่อยถูกใจแฟนๆมวยปล้ำสักเท่าไหร่ครับสำหรับโอมอส
Locker room on notice. A mean streak a mile high. I don't think
มาครับเดินมาแล้วครับ
in WWE who can stop Omos.
สาย strength ครับผมพละกำลัง บทบาทก็ถูกป้อนมาเรื่อยๆครับแต่ สไตล์หรือว่า skill การปล้ำที่มีถือว่ายังไม่เป็นที่น่าประทับใจสำหรับแฟนๆทั่วโลกครับ ก็เลยทำให้มีทั้งคนชอบแล้วก็คนเกลียดนะครับแต่ส่วนใหญ่คนจะเกลียดมากกว่านะครับสำหรับโอมอส
Very frightening sight, looking up at a man the size of Omos.
มาครับ ปกติมาต้องมี AJ Styles มาด้วยนะแต่ซึ่งในของความเป็นจริงนี่คือแตกกันไปแล้วครับแตกทีมทีมหักไปแล้วครับ เอาจริงผมก็ไม่ได้ดูมวยปล้ำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดข้อมูล ที่แบบไม่ถูกต้องครบถ้วน 100% ประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม มาครับ เปิดก่อนด้วย power bomb ครับสำหรับโอมอส จับเรครับ ล็อกเลยครับ ใส่เป็น Boston Crab ครับหรือว่า Wall of Jericho แต่เรสวนกลับครับผมพลิกกลับมาครับ จับรวบครับ สวมแล้วก็หักไปครับ
DDT.
เป็น flashback นะครับ กระตุกคอหนึ่งทีครับ head snap จับเอาโอโมสขึ้นมาเตะเจอจามศอกครับผมเอาหลบได้ครับ รอบนี้ว่าไงเรเตะสวนครับประกัน จับโอโมสไม่ยอมครับกระทุ้งครับผมกระทุ้งท้อง เอาจะกวาดไม่โดนครับ จับแบกเรครับขึ้นบายังไงใส่โอ้โหทิ้งลงมาแบบไร้ความปราณีครับอุ้ยเจอถีบครับโดยเร สปริงเส้น2กระโดดโอ้ยหลบได้ครับโอโมสต่อยหน้าหนึ่งทีฮุกขวาครับ จับเสียบเข้าล็อกแล้วก็ยังไง powerbomb อีกหนึ่งทีครับ
It's all right, Cole. I wouldn't be
มาครับเจอต่อยครับ
think of something.
หมัดหนักเหลือเกินครับโอโมส
Also inexperienced.
หมัดหนักมากครับรุนแรงครับ
He doesn't know
กระทืบเข้าที่เบ้าหน้าของเรครับ
Stay light on your feet. Explode.
ซ้ำสองฮะ
Maybe. Then you'll have a shot.
จับมา กระทืบโอ้โหแตกแล้วครับหน้าแตกครับเลือดออกกรรมการนับ1 2เรไม่ยอมครับผมแม่ในแบบของภาคนี้จะยอมได้ยังไงครับผม
Playing it down, getting into that zone.
โอโมสว่าไง จับเรประ แบกขึ้นบาครับ ไปทิ้งกับเชือกครับเส้นที่3เรมา wheelbarrow DDT ครับผมมาพลิกเกมกดนับ1โอ้โหได้แค่หนึ่งเดียวครับ หนึ่งเดียวเท่านั้นนะสำหรับเรมิสเตริโอครับ Drop kick into the ท้ายทอยครับ ภาษาอังกฤษบวกภาษาไทยครับ Drop kick into the back ครับหรือว่ากระโดดถีบเข้าหลังครับ ขึ้นเชือกเส้นที่3ครับ Double Foot Stomp ครับเป็น Diving Double Foot Stomp ครับกระทืบ2เท้ากับ1 2อื้อหืออื้อหือ ไม่ยอมครับสำหรับโอโมส เรครับว่ายังไงเกี่ยวคอเฮเดคิลาน่าครับติดเชือกบุยก้าบุยก้าแหกปากโวยวาย619ครับเตะเต็มอกเลย ยังไงต่อครับเลไม่สปริงเชือกนะครับแต่มาขึ้นเชือกเส้นที่3แทนครับแล้วก็ frog splash โอ้ยเจอเข่าดักครับ เอาใจโอ้โหถ้าไม่ตายครับ JKCB ครับ กด1 2อื้อหือเรไม่ยอมครับ
Every single person in this
คือตอนนี้ครับทั้งคู่ครับผัดกันใส่ครับถ้าไม่ตายครับเรก็ใส่ 619 ส่วนโอมอสครับใส่เป็น JKCB ครับอันนี้เป็นท่าไม่ตายนะครับ แบกเรครับ Running Power Slam ครับกด 1 2 เรไม่ยอมครับเรยังสู้ตายยังสู้ไหวอยู่ครับผม ยังไม่ยอมแพ้ครับ โอโมสเหมือนจะชาร์จพลังแล้วครับจะใส่ท่าไม้ตายครับอีกรอบหนึ่งครับนี่เลยครับ JKCB ครับ 1 2 3 ครับผมสิ้นฤทธิ์ครับผมสำหรับแมตช์นี้ครับผู้ชนะคือโอโมส
We got our money's worth with that one.
นี่ครับ replay ครับ Wheelbarrow DDT ครับ โดย Rey Mysterio ครับ กระทืบกลางอากาศครับ Diving Double Foot Stomp ครับ ช็อตเด็ดเรนี่มีเยอะครับ แล้วก็619แต่สุดท้ายครับผมแม่ติด <laughs> เป็น bug นะครับ แก้ไม่หายของมุมกล้องครับ frog splash แต่โดนเข่าดักครับ Running Power Slam ครับ โดย Omos แล้วก็ปิดท้ายด้วย JKCB ครับท้าไม่ตายครับ หรือว่า Double Hand หรือว่า Double Choke
Win like that,
Power Bomb ครับ หรือว่า Double Choke Bomb ก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ
your hard work paid off.
นี่ครับ ผู้ชนะครับ Omos ครับผมนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับแมตช์นี้ครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูแมตช์ว่าใครเจอกับใครนะครับ สามารถขอหรือว่า Request เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาจัดให้นะครับผมนะ ถ้าหากมีคนขอก็จัดให้แต่ยังไม่มีคนขอก็เดี๋ยวทำคลิปตามใจคนทำแล้วกันนะครับผม ก็ภาคนี้เป็นภาค 2022 นะครับผมสามารถขอเข้ามาได้ขอเฉพาะตัวที่มีอยู่ในภาคนี้นะครับ ไม่ใช่แบบตัวที่สร้างขึ้นมาหรือว่าไปโหลดตามชุมชนนะครับที่แบบไม่ได้มีอยู่ในภาคนี้ตั้งแต่เป็น original หรือว่าแบบเป็นตัวดั้งเดิมอันนี้แบบว่าไม่สามารถจัดให้ได้นะครับ ต้องขอตัวที่มีอยู่ในเกมภาคนี้เท่านั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ ภาคนี้เป็นภาค Deluxe Edition นะครับ ตัวละครถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ มีทั้งตัวละคร DLC ทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวละครที่มันอยู่ในแพ็กเกจของ NWO เอ้ย NWO หรือว่า New World Order นะครับ ก็จะไม่มีนะครับ ประมาณพวก Hulk Hogan Scott Hall X-Pac หรือว่า Eric Bischoff หรือว่าอะไรที่เป็นของ NWO อันนี้จะไม่มีนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ